สวัสดีครับสวัสดีแม่พันธุ์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาตามแนวทางของแม่พันธุ์นะครับเป็นโค้งสุดท้ายเนาะแม่เนาะเดี๋ยวจะมาย้ำแนวทางตัวเก่าแล้วก็คุณแม่บอกฝันดีด้วยใช่ไหมแม่
จ้า ฝันไปขุดมัน ขุดมันได้เหรียญ
ขุดมันได้เหรียญ
ก่อนที่ที่ยายน้าจะตาย
ใครใครเป็นไรแม่น้าข้างบ้านเสียชีวิต
เขาเรียกน้าข้างบ้าน
เป็นอะไรแม่
ท่านก็แก่ชราแล้วเนาะเก้าสิบกว่าแล้ว
โอ้แล้วแล้ว ครับฝันฝันเกี่ยวกับคนที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมแม่
ไม่เกี่ยวกับคนนั้นหรอกแต่เกี่ยวกับอีกคนที่อยู่ภาคใต้ เขาพาไปขุดมัน
ครับ
น้องสาว พาไปขุดมัน ขุดไปขุดมา ที่แรกก็ว่าเป็นหัวมัน พอเอาขึ้นมามันก็เป็นกลมๆเนาะ
อืม
พอเอาขึ้นมากลายเป็นเป็นเหรียญ เหรียญใหญ่เท่าถาด
ครับ
เขาบอกว่าเหรียญนี่เองกินทั้งทั้งชาติก็ไม่หมดเขาว่างี้
อืม
เอ๊ะ จะให้กินเหรียญยังไง เมื่อกี้มันเป็นมันอยู่เลย เถียงกันกับคนตายที่แล้วน่ะ
ครับ
ปีที่แล้วเนาะก็เสียไปเนาะน้าอ้วนน่ะ ก็เลยว่า โอ้ จะกินยังไงไอ้นี่มันกลายเป็นเหรียญแล้วโอ้กินไปเถอะ นี่มันราคาร้อยห้าสิบนู่นนะเหรียญนี่เขาว่างี้ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบตำลึงทองเขาบอกว่างี้
อืม
ก็เลยว่าโอ้จะกินยังไง เมื่อกี้ก็ว่าเป็นมัน จะกินว่าจะกินโอ้ยเอ็งกินวันละสามสิบก็พอ แต่ไอ้นี่มันห้าสิบนะร้อยห้าสิบเขาบอกว่าเหรียญอันนี้นะ
ครับอืมก็คือไปขุดมันแต่ว่าขุดมาได้เป็นเหรียญ
ได้เป็นเหรียญเหรียญเออ
เป็นร้อยห้าสิบเหรียญ
ร้อยห้าสิบตำลึงทองเขาบอกงี้
ร้อยห้าสิบตำลึง
เออเขาพูดเหมือนคนโบราณ
อืม
มันได้เท่าไหร่วะร้อยห้าสิบตำลึงทอง
ครับ
นั่งคิดกันอยู่ตรงนั้นอย่าไปคิดเลยเขาบอกว่าพูดกับมึงกูนี่แหละกับพี่กับน้องกันเนาะ
ครับ
<laughs> แม่ก็เลยว่าหรือจะบอก หรือจะบอกเป็นตัวเลข ถ้าบอกเป็นตัวเลข แม่ก็ว่าจะเอาห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อ๋อหนึ่งห้าศูนย์
หนึ่งห้าศูนย์
ห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่ใช่ไหมแม่
สามตัวหนึ่งห้าศูนย์
โอ้ครับแล้วคนที่แม่ไปขุดมันด้วยนี่เป็นใครแม่
น้องน้องคนที่เสียไปนี่นี่แฟนคนบ้านหลังนี้นะแต่เขาไปอยู่ภาคใต้กันหมด
อ๋อแม่ฝันเห็นแต่คนที่เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมแม่
พี่กับน้อง ใช่ พาไปขุดมัน
อืม
ตื่นขึ้นมาก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่าแม่กินเยอะฝันเยอะ
อ๋อครับก็อาจ
ก็ฝันแค่นั้นเองไม่ฝันมาอีกเลย
ครับ
จนยายจะเสีย
ครับ
ก็อยู่ เมื่อวานก็นั่งนึกตั้งรู้ว่ามันจะมาห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
ครับเป็นไปได้เนอะแม่เนาะ
เป็นไปได้เนาะ
ครับผมเพราะว่าอะไรนั่นร้อยห้าสิบตำลึงทอง
ร้อยห้าสิบตำลึงทอง
คืออะไรแม่ร้อยห้าสิบตำลึงทองนี่คืออะไรแม่
ไม่รู้เหมือนกันก็พูดเหมือนคนโบราณ
อ๋อครับ
ไปขุดมัน ขุดมันก็ที่แรกก็ขุดเป็นมันหัวเบ้อเร่อออกมาเป็นกลมๆใหญ่ๆเขาเรียกว่า
ครับ
ไอ้มันนี้ทำไมมันหัวขาวมันเหมือนมันมันมือเสือมันเลือดเราเมื่อก่อนน่ะ
ครับ
แต่ว่ามันกลมใหญ่ พอยกออกมากลายเป็นเหรียญ
อืม
ก็เถียงกันกับคนที่ตายไปพาไปขุด
ครับ
ได้กินยังไงเนี่ยมึงกินทั้งชาติก็ไม่หมดเขาว่าอย่างนี้เขาพูด
อืม กินทั้งชาติก็ไม่หมดเลยเปล่าแม่
กินทั้งชาติก็ไม่หมดจะกินยังไงเป็นเหรียญก็เถียงเขากับผีนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยก็กินไปเถอะมึงกินวันละสามสิบบาทมึงก็กินไม่หมดเขาว่างี้เขาพูดเรื่องสามสิบบาทอีกนะ
อืม ครับ
ก็เลยว่าเออถ้าจะเพิ่มก็เพิ่มเท่านั้นแหละ
ในฝันมีเลขหนึ่งห้าศูนย์กับเลขสามศูนย์ใช่ไหมแม่
ใช่
อืมครับ
แต่ว่ามันเป็นกลมๆกลมๆแม่ว่าศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ไม่มั่นใจ
คนตายก็มีศูนย์เลยแล้วแม่เนาะ
คนตายก็ศูนย์
มีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแม่ในฝัน
ผู้หญิง
ผู้หญิงอืมหนึ่งห้าศูนย์กับสามศูนย์เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่ฝันเพราะว่าเขาบอกเลขเป็นตัวเลยได้ใช่ไหมแม่
เขาบอกเป็นตัวเลยเหรียญหนึ่งก็เป็นกลมๆแล้วเนาะ
อืม
ก็ศูนย์แล้วก็ก็บอกพูดแต่เรื่องห้าศูนย์ห้าศูนย์และหนึ่งห้าศูนย์อย่างนั้นแหละ
ครับ
จนได้นั่งเถียงกันอยู่ตรงนั้นตรงหลุมขุดมันน่ะ
ครับแล้วญาติ
เออ
แล้วญาติคนนี้แม่เคยฝันเห็นเขาสักทีไหมแม่
ก็ฝันเห็นเมื่อตอนนั้นน่ะตอนเขาเสียใหม่ๆแหละก็เพิ่งมาฝันเขาคงจะมาบอกว่ายายจะเสียแล้วนะอย่างนี้อย่างนั้นอย่างเงี้ยตื่นขึ้นมายายก็เสียเนาะลูกน้อยเนาะทีนี้ก็จะตีเป็นเป็นตัวเลขก็ตีสองตัวสามตัวตีเป็นหางเดียวเนาะเลขสามตัวหางหนึ่งก็สามศูนย์อีกหางหนึ่งเพิ่ม
ครับ
เท่านั้นแหละ
ครับอันนี้ก็คือตามความฝันของคุณแม่ไม่ได้ไปตีอะไรเลยก็คือเขามาบอกเลขเป็นตัวอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
เขาบอกเลยเขาบอกว่าเหรียญนี้ราคาห้าร้อยห้าสิบตำลึงทอง
ครับ
โอ้ยห้าสิบตำลึงแล้วร้อยห้าสิบตำลึงทองมันเยอะไหมไม่รู้สิเอ็งก็คิดเอาอ่ะก็คุยกันเหมือนพี่กับน้องคุยกันมึงกูอย่างนี้แหละ
ครับ
โอ้ยกูจะกินยังไงนี่มึงพามาขุดมันแล้ว
อืม
มันกลายเป็นเหรียญนี่ก็เถียงกันอยู่ตรงหลุมมันนั่นแหละ
ครับ
ถึงได้ว่าตื่นขึ้นมาโอ้ยฝันเห็นน้าอ้วนไปนั่งเถียงกันขุดมัน
อืมครับ
เขาบอกยังไงเขาบอกว่าร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบย้ำอยู่งั้นแหละ
ครับ ถ้างั้นไอ้ความฝันต่องวดกับความฝันล่าสุดแม่ชอบอันไหนแม่
ชอบหนึ่งหกกับห้าศูนย์
อ๋อ
ตัวที่ชอบนะ
ครับเพราะว่าฝันต่องวดนี่รู้สึกว่าตาจะมาบอกเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ฝันว่ายังไงนะคะแม่ฝันต่องวด
อืม
ฝันต่องวดฝันว่าผู้ชายสามคนเอาไม้จะมาตีแต่คลับคล้ายคลับคลาว่าเป็นองค์ในตำหนักนี่แหละแม่ก็มั่นใจว่าเป็นปู่นาคในตำหนัก เขาบอกว่ามันดื้อนักมันตีเลขก็ไม่เป็นมันก็พูดไปทั่วเพี้ยนไปทั่วก็บอกว่างี้เพี้ยนยังไงตาออกลาวไปแล้วเนาะก็ออกลาวมันไม่เพี้ยนเดี๋ยวมันก็เข้าอยู่ได้ก็เถียงเขาอย่างนั้นแหละ
ครับ อืม ครับ
แม่ก็ว่าบอกก็ไม่บอกเป็นออกเป็นไทยเนาะ
ครับ
ถ้าถ้าว่าไม่ตีเพี้ยนทำไมไม่บอกเป็นตัวก็เถียงอย่างนี้แหละไอ้ที่เถียงท่านอย่างนั้นละมั้งถึงได้มาฝันเขามาบอกเป็นตัวร้อยห้าสิบอยู่นี่แต่เป็นผู้หญิงนะมาบอกที่นี้
ครับ
ค่ะ แล้วรอบแรกนี้คุณแม่ตีเป็นตัวไหนนะคะแม่
สี่หนึ่งหก
กับเจ็ดแปดใช่ไหมคะคู่หนึ่ง
ใช่เจ็ดแปด
อืม ครับผม เลขต่างประเทศเขาถูกกันเยอะไหมแม่?
ต่างประเทศวันรุ่นก่อนนี่ก็ก็ถูกกันเนาะก็ถูกโต๊ะสามตัวก็ก็ได้สองตัวก็ก็ได้
ถูกทั้ง สาม ตัว สอง ตัวเลยเหรอแม่?
แล้วสองหกสองเก้าก็ก็ไม่ได้อีก
อืม
ได้เยอะด้วย
เห็นว่าถูกจนเกือบได้ปลดหนี้เลยใช่ไหมแม่?
ก็ได้เยอะอยู่เนาะ
ปลดหนี้ไปครึ่งหนึ่ง
ไม่ถึงครึ่งดอกเขาติดเยอะ
อ๋อ หนี้เยอะ
แต่เขาก็เบาไปหน่อยนึง
เบาหนี้ไปเลย
สบายใจขึ้นหน่อยแล้วแม่เขาพูดงี้เนาะ
อืม ครับ
เสียดายผมไม่ได้ลงเอาเยอะๆเอาเยอะๆผมก็แล้วไปเองเขาก็พูดอย่างนี้กับลูกน้อยลูกเขาว่ายังไงเสียดายผมลงน้อย
เขา เขาถูก
ผมไม่ถูกหวยมาสองปีแล้ว ผมเลยไม่กล้าลงเยอะ กลัวไม่ถูก
อืม
อ๋อ ก็คือมาถูกกับของแม่พันธุ์กับอาจารย์น้อยงวดแรกเลยใช่ไหม?
มาถูกตรงนี้แหละที่มาทำน้ำมนต์วันนั้นน่ะ
อ๋อมาถูก
มันเป็นเลขสองสามหกเนาะสองสามหกเขาก็ไปตัดซื้อเอาถ้าก็ซื้อสองหกก็ซื้อสองเก้าด้วยเด้อแม่ก็ว่างี้ก็ตัดเอาก็ได้
ครับ ได้ทั้ง สาม ตัวทั้ง สอง ตัวเลยใช่ไหมแม่?
ได้เท่าไหร่นะสองตัวแล้ว
สองตัว
สองตัวเขาตัดไม่ถูกสามตัวหรอก
อืม ครับ
ไอ้สามตัวนี่อีกเจ้าหนึ่ง
เดี๋ยวรอเขาคุยให้ฟัง
อืมครับผม
ครับ สามตัวในเลขขันน้ำมนต์ต่างหาก
ครับ ก็คือความฝันรัฐบาลไทยเนี่ย ตีเป็นเลขรัฐบาลไทยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เอาเป็น
ก็ขอเป็นรัฐบาลไทยนั่นแหละ
หนึ่งหก กับ ห้าศูนย์ ที่แม่ชอบเน้นๆ
หนึ่งหกกับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
งวดนี้แม่จะซื้อเลยไหมแม่ หรือว่าไม่ซื้อ?
แม่จะลงอยู่เขาก็บอกว่ากินทั้งชาติไม่หมดเนาะเขาบอกให้แม่กินทั้งชาติไม่หมด
กินทั้งชาติไม่หมด ความหมายมันเป็นยังไงแม่คิดว่ากินทั้งชาติไม่หมด
ไม่เข้าใจเหมือนกันให้ เอฟซี
อืม
พิจารณาเอา
ครับ
เขาบอกอย่างนั้นเนาะ
กินทั้ง ครับ กินทั้งชาติไม่หมดนะครับ ไม่รู้ความหมายเป็นยังไงเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่ตีไปก็กลัวจะเพี้ยนไปเหมือนเหมือนครั้งก่อนๆนั่นแหละก็ฝันเท่านั้นแหละ
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาก็ไม่ฝันอีกเลย
ครับผม รอบเดียวจบเลยใช่ไหมแม่?
รอบเดียวจบเลยสองครั้ง
อืม ครับ
สองงวดก็เมื่อเมื่อคืนวาน
ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะ ให้ท่านผู้ชมไปหยิบจับลอตเตอรี่ได้เลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ไป ยังไงก็ขอขอบคุณแม่พันธุ์มาก ๆ นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณแม่นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ๋อมันเป็นระบบเซ็ต
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นเพียงแนวทางเนาะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ